สวัสดีทุกท่านนะครับในปี 2025 แล้วนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ พระพรจากมานาประจำวันเป็นการแบ่งปันข้อคิดแล้วก็พระพรที่ได้รับจากการใช้เวลากับพระคัมภีร์ พระวจนะของพระเจ้านะครับ ในปีที่แล้วนะครับขอบคุณพระเจ้าพระพรจากมานาประจำวัน อัดไปทั้งหมด104วันนะครับ ปีนี้ตั้งเป้าว่าจะทำได้มากกว่านั้นนะฮะขอพระเจ้าทรงนำนะครับที่จะสามารถจัดสรรเวลาได้นะครับ ตอนนี้เซตวันเซตเวลาแล้วนะครับที่จะมาบันทึกหรือว่าสรุปหรือจดเขียนนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่หนุนใจนะทั้งทางข้อความ ทางคำพูดนะครับทางการทักทายนะครับที่เข้ามา บอกว่าอันนี้เป็นประโยชน์และเป็นพระพรนะครับ อย่าลืมนะครับผมหนุนใจว่าทุกคนสามารถที่จะแบ่งปันพระพรได้ไม่ว่าในกลุ่มไลน์ของโบสถ์ หรือว่าในโพสต์ Facebook หรือทางไหนก็ได้นะครับพระคัมภีร์ไม่ได้จำกัดแค่เราคนเดียวนะครับพลังของมันคือ พระคัมภีร์ มีพลานุภาพที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนได้นะทุกคนที่อ่านนะครับ เราแบ่งปันข้อคิดที่เราได้จะเป็นพระพรกับตัวเราเองและคนอื่นด้วยนะครับ วันนี้มานาประจำวันนำเราอ่านด้วยกันจากมัทธิวบทที่2นะครับซึ่งหลายคนอาจจะงงว่า เป็นตอนเกี่ยวกับคริสต์มาสแล้วมาทำอะไรในเดือนมกรานะครับ ที่จริงแล้วนะครับวันนี้เป็นวันคริสต์มาสด้วย วันที่6มกราคมเป็นวันที่ทางคริสตจักรตะวันออกนะครับ ออร์โธดอกซ์นะครับฉลองคริสต์มาสกัน คืนนี้นะครับจะเป็นคริสต์มาสอีฟแล้ววันที่7มกราคมเป็นวันฉลองวันคริสต์มาสนะครับ เพราะความแตกต่างด้านปฏิทินนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับคริสต์มาสเราควรจะฉลองทุกวันอีสเตอร์เราก็ควรจะฉลองทุกวันนะครับ วันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เกิดขึ้นในชีวิตของพระเยซูคริสต์ ผู้ไถ่ของเรานะครับ เรามาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับเราก็ใช้คำถามประจำของเราคิดไปด้วยกันนะครับมัทธิวบทที่2พระเยซูได้ทรงบังเกิดที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดียในรัชกาลของกษัตริย์เฮโรดภายหลังมีพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกมายังกรุงเยรูซาเล็มถามว่า กุมารผู้ที่บังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหน เราได้เห็นดาวของท่านปรากฏขึ้นเราจึงมาหวังจะนมัสการท่าน ครั้นกษัตริย์เฮโรดได้ยินดังนั้นแล้วก็วุ่นวายพระทัยทั้งชาวกรุงเยรูซาเล็มก็พลอยวุ่นวายใจไปด้วย แล้วท่านให้ประชุมบรรดามหาปุโรหิตกับพวกธรรมจารย์ของประชาชนตรัสถามเขาว่า ผู้เป็นพระคริสต์นั้นจะบังเกิดแห่งใดเขาทูลถามว่าที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดียเพราะว่าผู้เผยพระวจนะได้เขียนไว้ดังนี้ว่าบ้านเบธเลเฮมในแผ่นดินยูเดีย จะเป็นบ้านเล็กน้อยที่สุดในสายตาของบรรดาผู้ครองแผ่นดินยูเดียก็หาไม่ได้ เพราะว่าเจ้านายคนหนึ่งจะออกมาจากท่าน ผู้ซึ่งครอบครองอิสราเอล ชนชาติของเรา แล้วเฮโรดจึงเชิญพวกโหราจารย์เข้ามาเป็นการลับถามเขาถึงได้ความถ้วนถี่ถึงเวลาที่ดาวนั้นได้ปรากฏขึ้น แล้วท่านได้ให้พวกโหราจารย์ไปยังบ้านเบธเลเฮมตรัสว่าจงไปค้นหากุมารนั้นเถิด เมื่อพบแล้วก็จงกลับมาแจ้งแก่เราเพื่อเราจะได้ไปนมัสการท่านด้วย โหราจารย์เหล่านั้นจึงไปตามรับสั่งและดาวซึ่งเขาได้เห็นเมื่อปรากฏขึ้นนั้นก็ได้นำหน้าเขาไป จนมาหยุดอยู่เหนือดาวเหนือสถานที่กุมารอยู่นั้น เมื่อพวกโหราจารย์ได้เห็นดาวนั้นแล้วก็มีความยินดีนัก การเข้าไปในเรือนก็พบกุมารกับนางมารีมารดา จึงกราบถวายนมัสการกุมารนั้นแล้วเปิดหีบ หยิบทรัพย์ของเขาออกมาถวายแก่กุมารเป็นเครื่องบรรณาการคือทองคำกำยานแล้วก็มดยอบ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระวจนะของพระองค์ครับเราใช้คำถามคิดไปด้วยกันนะครับว่าวันนี้มี พระพรอะไรมาถึงเราบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับคือจากพระคัมภีร์วันนี้เนี่ยมีข้อไหนที่แตะใจเราบ้างนะครับเป็นข้อประทับใจ มีข้อไหนที่อยากจะเข้าใจเพิ่มเติมหรืออาจจะเป็นข้อสงสัยนะครับ เราใช้เวลาคิดแล้วอ่านแล้วนะครับอย่าลืมขีดขีดเขียนเขียนนะครับ วันนี้อย่างที่บอกนะครับผมก็ เปิดมานามาก็สงสัยนะว่าทำไมเขาถึงฉลองคริสต์มาสแต่ก็คิดได้นะครับว่าวันที่ 6 หมายถึงการฉลองคริสต์มาสสำหรับคริสเตียนออร์โธดอกซ์ด้วย ครับ ค่อยถามกันทีหลังนะครับว่าออร์โธดอกซ์นี่เชื่อยังไงหรือเป็นยังไงนะครับ แต่เขาฉลองเพราะว่าปฏิทินคนละระบบนะครับปฏิทินที่เราใช้ในปัจจุบันที่เป็นปี 2025 เป็นปฏิทินเกรโกเรียนนะครับ ปฏิทินที่ออร์โธดอกซ์ใช้ตั้งแต่แรกเป็นปฏิทินจูเลียนนะครับจากจูเลียสซีซ่านะครับ สิ่งที่ผมประทับใจนะครับไม่ใช่แค่ว่าเราฉลองคริสต์มาสในวันนี้ แต่ฉลองนะครับว่า พระเยซูที่มาบังเกิดนะครับเป็นกษัตริย์ของเรานะครับ จะ มาบังเกิดนะครับมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิว และเฮโรดไม่ใช่เป็นคนเชื้อสายยิวนะครับ ดังนั้นเขาอาจจะมีความกังวลในการปกครองของตัวเอง เขาเป็นกษัตริย์อยู่ภายใต้การปกครองของซีซ่าอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนั้นอาณาจักรโรมครอบครองอิสราเอลอยู่ เห็นไหมครับว่าพระเยซูยังเป็นกษัตริย์เหมือนในวันนั้นเลย แต่ว่ากษัตริย์จะปกครองที่ไหนบ้างนะครับปกครองชีวิตของเราไหม ปกครองครอบครัวของเราไหมปกครองบ้านเมืองปกครองคริสตจักรของเราหรือเปล่านะครับ ในปี 2025 ขอพระเจ้าให้ปกครองชีวิตของเราจริงๆนะไม่ใช่ว่าเราให้พระองค์เป็นแค่ที่ปรึกษาหรือเราให้พระองค์เป็นคนที่คอยช่วยเหลือหรือฟังเราเท่านั้นครับแต่ให้เราฟังพระองค์ อย่างที่ประทับใจมากนะครับ คือข้อนี้นะครับที่ไฮไลท์ไว้ บ้านเบธเลเฮมในแผ่นดินแคว้นยูเดียใช่ไหมครับเป็น บ้านเล็กน้อยที่สุดก็หาไม่ได้เพราะว่าอันนี้เป็นคำพยากรณ์จากมีคานะครับ ในสมัยเดียวกับ อิสยาห์ซึ่งน่าจะ700ปีอย่างน้อย600ปีอัพนะครับ ดังนั้นเนี่ย เรื่องนี้มีการพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าหลายร้อยปีนะครับนอกจากนั้นเนี่ยพวกนักปราชญ์ คือโหราจารย์นะครับโหราจารย์ในที่นี้ไม่ใช่หมอดูนะครับเป็นคนที่ศึกษาดวงดาวเหมือนกับนักดาราศาสตร์ แต่ดาราศาสตร์สมัยนั้นเป็นศาสตร์แห่งการคำนวณแล้วพูดถึงความเชื่อด้วยเหมือนกัน เราก็เลยสังเกตเห็นใช่ไหมครับ และนักปราชญ์เหล่านี้คำนวณได้ด้วยไม่ใช่แค่มีคาพยากรณ์ นักปราชญ์คำนวณได้ แสดงว่าการมาบังเกิดของพระเยซูเป็นความจริงนะครับไม่ใช่เรื่องงมงายนะครับ และเป็นสิ่งที่พยากรณ์ไว้ล่วงหน้าดังนั้นพระเจ้าของเราทำให้สำเร็จตามที่พระองค์ออกแบบหรือวางแผนไว้นะครับ ว่าจะมีกษัตริย์เกิดจากวงวานของดาวิด อันนี้แสดงว่าเราไว้วางใจพระเจ้าได้นะครับพระเจ้าวางแผนไว้ล่วงหน้า600ปี ก็เป๊ะๆตามที่พระองค์กำหนดไว้วางไว้ ชีวิตของเราที่อยู่ไม่ถึง100ปีเราไว้วางใจพระเจ้าได้นะครับในปีนี้ พี่น้องมีข้อไหนที่แตะใจมีข้อไหนเป็นข้อสงสัยลองมาแบ่งปันกันดูนะครับ คำถามข้อที่2นะครับที่เราใช้ประจำของเราคือ เราเห็นลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับพระคัมภีร์สอนให้เราเห็นพระลักษณะอย่างชัดเจนนะครับ อย่าให้มาจากความคิดของเราแต่ให้มาจากพระวจนะของพระเจ้า ครับอย่างที่บอกไปว่า พระเจ้ามีแผนการความรอดไม่ปล่อยทิ้งมนุษย์อยู่ในความบาปใช่ไหมครับไถ่เรา และมีฤทธิ์อำนาจด้วย ไม่ใช่แค่หวังดีกับเราแต่พระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจที่ให้แผนการของพระองค์สำเร็จได้ครับ อีกอย่างที่ประทับใจนะครับเกี่ยวกับพระลักษณะของพระองค์ในวันนี้นะคือ พระเยซูคริสต์ที่มาบังเกิดครับพระองค์ไม่ได้มาบังเกิดเป็นผู้ใหญ่ นะครับ ไม่ได้เป็นคนที่เดินไปไม้กางเขนในทันที แต่พระเจ้าที่สร้างฟ้าสวรรค์ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ด้วยคำตรัสของพระองค์ เลือกมาบังเกิดเลือกนะครับ เลือกมาบังเกิด เป็นทารกน้อยที่บอบบาง ที่ร้องไห้ที่ต้องกินนมที่ต้องมีคนเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ เพราะว่าพระองค์ถ่อมพระทัยนะครับ พระองค์ไว้วางใจพระเจ้าพระบิดา ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้า เป็นแบบอย่างแก่เราในทุกๆทางจริงพระเยซูคริสต์นะครับ สามารถที่จะเป็นแบบอย่างในชีวิตของเราได้ครับ คำถามข้อที่3นะครับคือจากวันนี้เนี่ยเราเห็น ลักษณะของมนุษย์ยังไงบ้างนะครับ นอกจากคิดถึงข้อที่แตะใจเรานอกจากคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าสอนเกี่ยวกับพระองค์เองแล้ว คิดถึงตัวเราคิดถึงสังคมมนุษย์ที่เราอยู่ด้วยนะครับ เมื่อคิดถึงการเป็นโหราจารย์นะโหราจารย์ไม่ใช่เหมือนในไทยนะที่ดูดวงคำนวณราศีแล้วก็คิดแต่ร่ำรวยหรือว่าออกไปถึง ลอตเตอรี่หรือการพนันเท่านั้นนะครับ แต่ว่าคิดถึงดาราศาสตร์ที่เป็นศาสตร์ที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ดวงดาวต่างๆถูกวางไว้ตามพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นเนี่ยแม้แต่ดาราศาสตร์การศึกษาดวงดาว ก็เป็นสิ่งที่รับใช้พระเจ้าได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าวันนี้เราไปดูดวงแล้วรับใช้พระเจ้านะอะไรที่ตรงข้ามกับพระคำของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าอย่าดูฤกษ์ดูยาม อย่าเป็นคนที่ ใช้ สิ่งเหล่านี้เป็นรูปเคารพนะครับ งั้นขอให้เราใช้ทุกศาสตร์ที่เรามี อย่างถวายเกียรติและอย่างถูกต้องนะครับคือใช้เพื่องานของพระเจ้าใช้เพื่อรับใช้พระเจ้าใช้เพื่อรับใช้พี่น้องนะครับเพื่อประโยชน์กับโลกนี้นะครับ อีกอย่างนะครับ ที่เห็นเกี่ยวกับลักษณะของมนุษย์นะครับคือปฏิกิริยาของเฮโรด เฮโรดไม่ได้เป็นคนอิสราเอลแต่ด้วยการเมืองด้วยวงตระกูลด้วยเชื้อสายของเขา ด้วยสายสัมพันธ์กับ อาณาจักรโรมทำให้เขาได้เป็นกษัตริย์เหนือ อิสราเอลใช่ไหมครับ แต่อำนาจ แม้ว่ามีแค่คนมาทักบอกกษัตริย์อยู่ไหน มาตามหาเด็กน้อยคนหนึ่ง เฮโรดกับทั้งเยรูซาเล็ม กับมีความปั่นป่วนเต็มไปหมด มันแสดงให้เห็นนะครับว่าอำนาจเนี่ยการปกครองเนี่ย ของมนุษย์ เมื่อเทียบกับของพระเจ้าแล้วนะครับเทียบไม่ได้เลย ถ้าวันนี้เรายึดอำนาจของโลกเป็นหลัก เราจะมีความวุ่นวายนะครับเพราะว่าอำนาจของโลกมันเปลี่ยนแปลงได้มันขึ้นแล้วมันก็ลง แต่อำนาจและการปกครองเหมือนกับที่เราฉลองในช่วงคริสต์มาสใช่ไหมครับ การปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน และรัชสมัยของท่านหรือการปกครองของท่านนั้นจะไม่มีที่สิ้นสุดเลย นี่คือกษัตริย์ของเรานะครับคือองค์พระเยซูคริสต์ที่มาบังเกิด งั้นขอให้เราไว้วางใจกับอำนาจและการปกครองของพระเจ้ามากกว่าอำนาจและการปกครองของมนุษย์นะครับไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนก็ตาม มาถึงคำถามข้อสุดท้ายนะครับที่สำคัญที่สุดเสมอนะครับ คืออย่าให้พระคัมภีร์เป็นแค่ความรู้นะครับขอให้พระคัมภีร์เป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเรา ขอเวลานะครับที่พี่น้องจะใช้ส่วนตัว คิดถึงสักอย่างหนึ่งที่ พระคัมภีร์วันนี้สอนเรา เราจะเจอเยอะจนเอียนแล้วนะในช่วงคริสต์มาสนะครับเกี่ยวกับการมาบังเกิดของพระเยซู แต่พระวจนะเป็นฤทธานุภาพนะครับใช้เวลากับพระคัมภีร์นะครับลองอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ คิดว่าจะนำมาใช้ยังไงบ้าง หรือพระเจ้าเร้าใจให้เราคิดถึงใครนะครับอย่าลืมที่จะอธิษฐานเพื่อกัน สุดท้ายเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่การฉลองคริสต์มาสไม่ได้ฉลองแค่ในเดือนธันวาคมเท่านั้น ขอพระเจ้าทรงนำที่ทุกๆวันของเราจะเป็นการระลึกถึง การถ่อมใจของพระเยซูที่เสด็จมาบังเกิดเป็นทารกน้อยเพื่อเรา และขอบคุณพระเจ้าที่ ทุกๆวันเป็นโอกาสที่เราคิดถึงไม้กางเขนของพระองค์ ทุกๆวันเป็นโอกาสที่เราคิดถึงอุโมงค์ที่ว่างเปล่าที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นจากตาย ชนะความบาปและความตายเพื่อเรา บิดาเจ้าให้ทุกวันของเราเป็นวันที่พระเยซูคริสต์ปกครอง ขอพระเจ้าไม่ได้เป็นแค่ที่ปรึกษาไม่ได้แค่เป็นแค่ผู้ช่วยของเรา แต่ขอให้พระเจ้าพระเยซูคริสต์เป็นกษัตริย์ที่ปกครองชีวิตของเราในวันนี้ทุกๆวันด้วย จะทรงนำเราในปีนี้ พระองค์ทรงนำที่ ไม่ว่าเรามีความรู้เรื่องใด ประกอบอาชีพอย่างไรมีศาสตร์อะไรก็ตามที่เป็นความเชี่ยวชาญของเราขอให้เราใช้สิ่งเหล่านั้นเพื่อรับใช้พระองค์ ขอฝากที่นี้ไว้กับพระองค์ที่ฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ร่วมติดตามในปี 2024 นะครับ 104 ตอนนะครับเรามาทำลายสถิติด้วยกันนะครับ แม้ว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ได้พบกันนะเป็นเวลาที่พี่น้องจะได้พักนะครับ ใช้เวลากับพระคัมภีร์นะครับ แต่ในวันธรรมดานะครับถ้าวันธรรมดามี 365 วันหากลบไป 52 อาทิตย์ใช่ไหมครับ รวมเป็น 104 วันก็ ปีนี้เราจะ ทำได้เท่าไหร่นะครับจาก 250 กว่าวัน ขอพระเจ้าทรงโปรดและทรงนำนะครับหวังว่าจะเป็นพระพรนะครับถ้าเป็นพระพรพี่น้องอย่าลืมที่จะแบ่งปันนะ ผมไม่ได้สนใจไม่ได้เคยดูยอดไลค์ยอดวิวเลยนะครับงั้นขอพี่น้อง ให้ได้รับพระพรแล้วเอามาแบ่งปันนะครับกับคนใกล้ตัวกับ คนที่อยู่ในโบสถ์ หรือจะโพสต์หรือจะทำอะไรก็ตามนะครับไม่ต้องผ่านทาง ของไทยชนะเท่านั้นนะครับไม่ว่าพี่น้องอยู่โบสถ์ไหนอยู่ที่ไหนก็ตามขอให้พระคำของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตของเรานะครับเป็นตัวแทนของพระเจ้าไปด้วยกัน วันนี้สวัสดีครับ